สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เจอกันในช่วงบ่ายๆมีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าสรรนะครับช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของการใช้ชีวิตแบบ Work Balance จะช่วยลดความเสี่ยง อันตรายจากการทำงานได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีวันดานักวิชาการด้านสุขภาพและอนามัยนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของ การให้ความเห็นชอบ ในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งชาติเชื่อมโยงเอกลักษณ์วิถีชีวิตซึ่งคณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณทวารัตน์ สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและ supply chain ของโรงแรมนะครับร้านอาหารตลอดจนกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเอกลักษณ์ หรือว่ามีอัตลักษณ์ของท้องถิ่นใช้บริการสินเชื่อของธนาคารคือสินเชื่อ Soft Loan Reopen นะครับเพื่อนำสินเชื่อดังกล่าวนั้นไปใช้ในการปรับปรุงในการซ่อมแซมสถานประกอบการในการจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์หรือว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อกลับมาเปิดกิจการอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยผู้ขอสินเชื่อดังกล่าวจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือถ้าจะเป็นนิติบุคคลก็ต้องมีบุคคลสัญชาติไทยถือหุ้นอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของทุนจดทะเบียนนะครับวงเงินสินเชื่อห้าล้านบาทมีระยะเวลาในการชำระคืนนานสิบปีด้วยกันส่วนการค้ำประกันสามารถใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้หรือว่าจะใช้บสยค้ำประกันก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจะสามารถค้ำประกันได้เต็มวงเงินกู้หรือจะเลือกใช้ทั้งหลักทรัพย์และบสยพร้อมกันเพื่อร่วมกันค้ำประกันก็ได้เช่นกันนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะคิดแบบคงที่สองปีแรกอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีหลังจากนั้นปีที่สามถึงปีที่สิบจะเป็นอัตราดอกเบี้ยตามประเภทหลักทรัพย์ที่ใช้ในการค้ำประกันนอกจากนี้ครับธนาคารยังได้ให้สิทธิพิเศษในการปลอดชำระเงินต้นเป็นระยะเวลานานสองปีอีกด้วยนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถที่จะขอรับข้อเสนอและก็เงื่อนไขพิเศษได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์สีชมพูจากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูน ย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกช่องทางหนึ่งเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับได้เตรียมที่จะนำเอาทรัพย์สินรอการขาย ไปจำหน่ายในราคาพิเศษของโซนภาคอีสานนะครับเพื่อร่วมในงาน Thailand Smart Money จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งงานดังกล่าว จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับที่บริเวณชั้นหนึ่งเซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินได้เตรียมนำเอาทรัพย์สินรอการขายในโซนภาคอีสานไปจำหน่ายในราคาพิเศษนะครับในงาน Thailand Smart Money จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินได้เตรียมที่จะนำเอาทรัพย์สินรอการขายไปจำหน่ายในการจัดงาน Thailand Smart Money จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งทรัพย์สินดังกล่าวจะอยู่ในโซนภาคอีสานเนี่ยนะครับคำถามคืองานดังกล่าวเนี่ยจะจัดขึ้นที่จังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จากจังหวัดนนทบุรีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุรีวรรณยิ้มพยักด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของ Work Balance จะช่วยลดความเสี่ยงอันตรายจากการทำงานหนักได้อย่างไรพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีวันดานักวิชาการด้านสุขภาพและอนามัยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับครับครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ท่านผู้ฟังครับ
ครับ ใช้ชีวิตแบบ Work Balance คืออะไรครับคุณหมอครับ
ก็ <laughs> จริงๆของพวกนี้เนี่ยมันก็จะเห็นในสังคมที่พูดง่ายก็คือปากกัดตีนถีบนะฮะ คล้ายๆคล้ายๆกับบ้านเราทุกๆวันนี้
ครับ
เอ่ออันนั้นก็คือส่วนหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ก็คือ เอ่อเหตุที่เขาลงข้อมูลกันแล้วก็กล่าวขวัญกันแล้วก็จนถึงขนาดเขาไปไปมีบันทึกไว้ในเอกสารทางด้านการแพทย์อะไรต่างๆพวกนี้มันก็มาจากเรื่องของ เอ่อการทำที่พูดง่ายก็คือเอ่อการทำรายงาน
ครับ
นะครับผลกระทบนะครับจากเรื่องของเอ่อที่ คุณหมอนะครับที่จะต้องดูแลผู้ป่วยนะครับที่ พูดง่ายก็คือในโรงพยาบาลแล้วก็พบว่า ผู้ป่วยจำนวนหนึ่งเนี่ยมีสถานการณ์นะฮะที่ออกมาคล้ายๆกัน
อืม
นะแล้วก็เป็นการรายงานจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ตัวชื่อตัวนี้เองเนี่ยก็เลยใช้ชื่อเหมือนเหมือนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งซึ่งจริงๆมันก็เป็น เป็น วิธีการในการบันทึกของของทางญี่ปุ่นเขานะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อสักห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยกว่าห้าสิบปีที่แล้วหลังสงครามโลกเนี่ยพูดง่ายคือแต่ละประเทศเองก็ต้อง พูดง่ายคือสร้างประเทศ
ฮะ
แล้วก็ญี่ปุ่นเองเขาแพ้สงครามโลกนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามที่จะผลักดันในการที่จะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรต่างๆกันเยอะเพราะฉะนั้นคนของเขาเองเขาจะทำงานค่อนข้างจะหนัก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ เกิดความกดดันนะครับแล้วก็ความกดดันต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยมันก็นำมาซึ่งในเรื่องของการที่มีผลกระทบในเชิงลบนะครับพูดง่ายก็คือต้องถึงขั้นเสียชีวิตอะไรต่างๆตัวนั้นออกมานะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ชื่อที่เขากล่าวถึงตรงนั้นเองเนี่ยก็เขาเลยออกมาชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะก็คือคาโรชิอะไรต่างๆตัวนี้นะซึ่งมันก็เป็นภาษาที่แปลงมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับก็คือ
อืม
ใช้คำว่าคาเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนกันกับว่าเป็นหมายความว่าเป็นมากเกินไปนะโรเนี่ยก็คือเรื่องของการทำงาน
ครับ
ส่วนชิก็คือความตายพูดง่ายคือความตายที่มาจากเรื่องของการทำงาน
เออ
ที่มากเกินไป
ฮะ
นะซึ่งจริงๆตรงนี้เองเนี่ยอย่างที่นำเรียนก็คือว่า พอเขาบันทึกไว้นะครับแล้วก็มีการรายงานกันอย่างต่อเนื่องกันมาเนี่ยถึงขนาด ทาง พูดง่ายคือในระดับโลกเองก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยไปบันทึกไว้ใน เอกสารทางด้านการแพทย์นะครับในพจนานุกรมนะครับของอายุรแพทย์นะครับทั่วโลกเลยก็ว่าได้อะไรต่างๆลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ทั้งหมดเหล่านี้เองจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่า
ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่เกิดผลกระทบจากการที่ พอเราทำงานเคร่งเครียดมากๆนะครับ สิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ระบบภายในของร่างกายของคนเราเองเนี่ย พูดง่ายคือเกิดแรงผลักดันนะครับ
อืม
ลักษณะของการที่มีระบบของการทำงานของฮอร์โมน ต่างๆนะครับซึ่งซึ่งจริงๆตัวนั้นเองเนี่ยมันก็มาจากลักษณะ ก็กรณีลักษณะ คล้ายๆกันกับที่เราเคยเห็นนะครับในเรื่องของภาวะที่มีความเครียดหรือว่า บีบคั้นแบบระยะฉับพลันทันใดเนี่ย
ครับ
มันมีปรากฏการณ์นะครับลักษณะคล้ายๆกับที่บอกว่าเออพอมีไฟไหม้หรือว่ามีอะไรเหตุการณ์น่าตื่นเต้นเนี่ยสามารถแบกโอ่งแบกไหอะไรต่างๆได้
นึกออกเลยคุณหมอ
ลงมาจากเรือนอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่า
ครับ
ถ้าถ้าคนรุ่นเก่านึกถึงภาพเอเอหนังแม่นหนังผี
อ๋อปอบเหรอฮะ
ต่างๆพวกนี้
ปอบใช่ไหมคุณหมอ
พวกผีปอบผีปอบอะไรต่างๆกระโดดข้ามคลองไปได้แบบเป็นไฟ
มีพลังวิเศษขึ้นมาทันที
มีมีพลังขึ้นมาทันทีทันใดอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆตรงนี้มันมันไม่ได้เกินไปจากสิ่งที่มันมันพึงจะเป็นเพราะฉะนั้นมัน
อืม
สมรรถนะของทางร่างกายของมนุษย์นะครับว่าเมื่อเมื่อมีความเครียดแบบระยะเร่งด่วนอะไรต่างๆตัวนั้นเองเนี่ย หรือพูดง่ายคือต่อมต่างๆนะครับที่ผลิตในเรื่องของฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้ก็ต้องพยายามที่จะหลั่งสารต่างๆตัวนั้นออกมาแล้วก็สารต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยอยู่ในรูปแบบของฮอร์โมน
ครับ
แล้วฮอร์โมนพวกนี้เองจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเป็นตัวผลักดันที่จะทำให้ร่างกายของเราเองเนี่ยจะต้องทำงาน ให้หนักมากขึ้นในสภาวะลักษณะตรงนั้นเอง
อืม
ตรงนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะของเป็นเป็นลักษณะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวในกรณีลักษณะแบบนั้นเนี่ยพอฮอร์โมนมันมันไม่ได้ถูกหลั่งออกมาแรงๆแบบแบบแบบนั้นเองเนี่ยสรุปสุดท้ายแล้วก็คือไอ้ที่เคยกระโดดได้ประมาณสักสองสามเมตรก็ได้ได้แค่เมตรเดียวหรือว่าแบกได้ประมาณสักเอพูดง่ายคือเอ่ออาจจะร้อยกิโล
อันนี้ครับก็สู่ภาวะปกติใช่ไหมคุณหมอ
พอพอ เนี่ย เขาเข้าเข้าสู่ภาวะปกติสามสิบกิโลก็ยังแบกไม่ได้ละ
ครับครับ
เอ่ออะไรลักษณะอย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้ไอ้สิ่งสิ่งตัวนั้นเองเนี่ยมันอันนั้นเป็นเพียงแค่เรื่องของชั่วครั้งชั่วคราว
อืม
แต่กรณีของสิ่งที่มันถูกถูกบีบเค้นอยู่ตลอดเวลาแล้วบังคับให้ร่างกายของเราเองเนี่ยหลั่งฮอร์โมนพวกนี้นะครับออกมาอย่างต่อเนื่อง นะครับซึ่งภาษา ทางด้านการแพทย์เองมันก็จะมีชื่อตัวฮอร์โมนของเขาอยู่
ครับ
นะครับมันก็จะเกิดสภาวะของการตกค้างอยู่นะครับพวกเอไม่ว่าจะเป็นนี่แหละฮะไอเรื่องของตัวแคเทโคลามีนต่างๆซึ่งมันก็เป็นพวกอีพิเนฟรินหรือว่าเป็นพวกนอร์เอพิเนฟรินต่างๆพวกนี้ นะฮะตลอดจนถึงในส่วนของสารที่เป็นเรื่องของคอร์ติซอลอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งพวกนี้เองเนี่ยมันจะสามารถที่จะตรวจพบ ได้จากการตรวจเลือดหรือว่าตรวจปัสสาวะนะฮะซึ่งมันก็ภาษาที่คุณหมอจะบอกกับทางคนไข้ก็คือมันเป็นลักษณะคล้ายๆว่าเป็นสารความเครียด
ครับ
นะครับที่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 สามารถที่จะตรวจพบได้นะซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นตัวที่ สามารถที่จะอธิบายนะครับในสิ่งต่างๆพวกนั้นได้คราวนี้ถามว่าแล้ว มาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ทำไม
อืม
มันก็ต้องมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ในลักษณะตรงที่ว่าถ้าปล่อยให้สารต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมันพูดง่ายคือมัน ทำงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้ลักษณะของตัวกลไกต่างๆของร่างกายของเราเองเนี่ยถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอมันถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันไม่มี ขั้นตอนในเรื่องของการพัก หรือว่ามีการที่จะให้มีการฟื้นฟูอะไรต่างๆพวกนั้นเองเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ปฏิกิริยาต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยพอมันหนักๆไปแล้วเองเนี่ยสภาพร่างกายของเราเองมันก็อาจจะอ่อนล้าหรือว่าเครียดอะไรต่างๆตัวนั้นเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่
ครับ
มันมีความจำเป็นนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเราจะทำยังไงที่จะทำให้บรรดา กระบวนการต่างๆที่จะทำให้เกิดการสลายในเรื่องของพวกฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้เองเนี่ย ให้มันกลับสู่ภาวะปกติได้มันได้ได้ออกมาในลักษณะของการที่จะบอกว่ามันควรจะต้องมีวิธีการในเรื่องของการที่จะพูดถึงนี่แหละฮะนี่ครับว่า
ครับ
work life balance อะไรต่างๆเกิดขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อ๋อ ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆตรงนี้เองเนี่ยผมผมผมคิดว่าประเด็นประเด็นตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ต้องมาพูดคุยกันว่า
แต่
ตัวนายจ้างเองหรือว่าตัวผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งตัวราชการเองที่จะต้องกำหนด จ็อบงานอะไรต่างๆให้กับพนักงานอะไรต่างๆพวกนี้ก็อาจจะต้องคำนึงถึง ห้วงระยะเวลาในเรื่องของการพักซึ่งจริงๆเนี่ยถ้ากลไกของทาง ทางทาง ทางผู้ผู้ผู้กำกับดูแลในเรื่องของแรงงานมันก็จะมาว่าในเรื่องของนี่แหละเรื่องของสวัสดิการและ คุ้มครองแรงงานอะไรต่างๆพวกนี้ที่ทางกระทรวงแรงงานก็มีกฎหมายอะไรต่างๆส่วนนั้นอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของตัวผู้ประกอบการเองจะต้อง จัดนะครับในเรื่องของสภาวะที่จะทำให้คนทำงานเนี่ยมีความสะดวกสบายพอสมควร นะครับทั้งในแง่ของตัวอุปกรณ์เครื่องใช้เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เรื่องของระยะเวลาในเรื่องของการทำงาน แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดในเรื่องของการที่จะพักผ่อน หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจกรรมส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องพักผ่อนมุมกาแฟกาแฟมุมอาหารหรือว่ามุมออกกำลังกายอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับหรือว่าถ้าจะต้องมีเรื่องของการที่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของคนที่มี
อืม
ลักษณะของการสูบบุหรี่ก็อาจจะต้องมีการจัดโซนนิ่งเรื่องของการสูบบุหรี่ที่ไม่ให้กระทบกับในเรื่องของคนที่ ไม่สูบบุหรี่อะไรต่างๆลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้
ครับ
เราเนี่ยแก้ไขปัญหาเรื่องของภาวะความเครียดอะไรต่างๆตรงนั้นได้นะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยทางผู้ประกอบผู้ประกอบการเองหรือว่านายจ้างเองก็ต้องต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆพวกนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเริ่มที่ตัวเราเองก่อนได้ไหมครับคุณหมอ
เออจริงๆเนี่ยโดยข้อเท็จจริงเองเนี่ยตัวนั้นที่ผมพูดถึงถึงทีแรกเนี่ยมันพูดถึงในส่วนของการที่ทางผู้ประกอบการเองจะต้องจัด
ฮะ
จัดให้กับทางผู้ผู้ทำงานนะครับแต่ทีนี้โดยข้อเท็จจริงเองจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะ ผู้ประกอบการจะทำจัดให้เราดีหรือไม่ดีอะไรต่างๆยังไงเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้นะครับซึ่งมันก็มีนะ
ไม่มีประโยชน์อืม
<laughs> ซึ่งมันก็มีนะ
มีฮะมีมีมี
มีบ่อยด้วยนะประเภทลักษณะว่าโอ้โหมีโรงยิมอย่างดีมีสระว่ายน้ำให้อย่างดีแต่ว่าโอ้โหเรียกว่าพนักงานเราเองเราก็ไม่ได้ไปลงไปว่ายน้ำเราพนักงานเราเองเราก็ไม่ได้ไปใช้ฟิตเนสอะไรต่างๆตอนนั้นเลยสวนหย่อมเราทำไว้อย่างดีก็ไม่มีใครไปนั่งพักนั่งตรงมุมตรงวิวอะไรต่างๆเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับคืนมาอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเองจริงๆนี่พนักงานเราเองเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงนะครับว่าเออเราเรานั่นแหละเราจะต้องเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าเอ่ออันที่หนึ่งเนี่ยก็คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยคำว่า เอ่อ work life balance เนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเอออะไรมันคือ work life balance แน่ๆมันไม่มีอะไรที่สูตรสมเด็จอ่าสำเร็จตายตัวแต่มันอยู่ที่ว่าในเรื่องของความพอดีของแต่ในแต่ละคนพูดง่ายคือยอมรับสภาพว่าตัวเองเนี่ยจะมีระยะเวลาในการทำงานเท่าไหร่มีเวลาในเรื่องของการพักผ่อนเท่าไหร่
ครับ
พูดง่ายคือถ้าถ้าถ้าพูดถึงภาษา ทางด้านเรียกว่าภาษาธรรมก็คือหมายความว่ารู้ทุกข์อ่ะ นะครับรู้ว่าทุกข์มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอะไรเป็นแบบไหนยังไงเอ่อให้มันรู้เอ่อเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรต่างๆพวกนี้อยู่อยู่พอสมควรแล้วเราจะได้รับมือกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับอะไรต่างๆลักษณะนี้เป็นต้นนะครับและตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นแรกนะครับสำหรับในเรื่องของคำแนะนำต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะครับประเด็นที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่อาจจะต้องมีความจำเป็นนะครับในการที่จะต้องให้ความสำคัญนะครับกับในลักษณะของการที่จะต้อง
อ๋อ ทุกเป็นยังไงอืม ครับ
ให้มองว่าหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบอยู่หน้าตรงนั้นเองเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่การงานที่เป็นความชอบของเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราจะทำให้เกิดความเครียด นะครับแต่ถ้าหากว่าหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบที่นายจ้างมอบหมายให้เราเนี่ยมาทำเนี่ยเราจะมีถ้าถ้าเราชอบเนี่ยมันจะทำให้การทำงานของเราเองเนี่ยมันไม่ไม่มันไม่เกิดภาวะของความเครียด
ครับ
เพราะว่าเรารักในงานตรงนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
มันก็เหมือนกันว่าเออหน้าที่การงานลักษณะตรงนี้เองเนี่ยคุณพีระถ้าไปไม่เป็นคนไม่ชอบพูดไม่ชอบฟังอ่ะ
ฮะ
มานั่งจัดรายการลักษณะแบบนี้โอ้ทุกตายเลย
โอ้ทุกตั้งแต่ตื่นนอนเลยครับ
ต้องมานั่งฟังนู่นนี้ ใช่ครับแต่ทีนี้ถ้าเราถ้าเราบอกว่าเออไอ้นี่มันคืออยู่ในชีวิตของเราแล้วก็เป็นความชอบของเราเองแล้วเราฟังข้อมูลคนอื่นๆบ้างแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆกันบ้างแล้วก็มีมุมมองอะไรต่างๆแล้วก็ช่างพูดช่างคุยอะไรต่างๆตรงนี้ไปไอ้นี่มันก็จะทำให้เราเนี่ยมันมันเหมือนมันเหมือนเป็นการผ่อนคลายของเราเป็นไปได้เนี่ย
ครับ อืม
พูดง่ายคือทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรต่างๆลักษณะอย่างนี้พูดง่ายคือต้องหาตัวเองให้เจอ นะครับว่าเออว่าว่าว่าเราชอบอะไรถ้าถ้ามันทำไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ทำงานใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจนะครับว่าเอ๊ะจำเป็นต้องเปลี่ยนงานไหมในสิ่งที่เราเออเราเราหางานที่เราชอบได้จริงๆอะไรต่างๆลักษณะนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นทางออกที่สองนะครับที่เอ่อที่ที่ที่คนจะต้องคำนึงถึง
ครับ
เอ่อประเด็นที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องมาคำนึงถึงนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจอะไรต่างๆพวกนี้มันก็ยังมีความจำเป็น นะครับในลักษณะของการที่จะต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรา อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการที่ บริษัทหรือ ตัวผู้ประกอบการเองจัดให้มีการตรวจสุขภาพประจำปีจัดให้มี
ครับ
กิจกรรมกีฬาจัดให้มีโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆหรือว่ากิจกรรมธรรมงธรรมะเราก็ควรจะต้องที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับเพื่อที่จะทำให้โปรเซสหรือว่าขั้นตอนต่างๆที่เป็นภาพรวมอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมา มาได้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะครับได้ได้ได้ใช้สวัสดิการต่างๆที่ผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างนี่จัดให้เราหรือว่าทางราชการนี่จัดให้เราหรือว่า
อืม
ทางท้องถิ่นทางเทศบาลเนี่ยเขามีสนามกีฬากีฬาให้เราและอะไรต่างๆพวกนี้ตรงนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยเองโอเคแล้วก็สามารถที่จะได้ใช้ประโยชน์สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้แล้วก็
ครับ
สมประโยชน์ด้วยกันในทุกๆฝ่ายนะครับ
อืม
ประเด็นที่สี่เนี่ยมันก็ต้องไปมาถึงลักษณะตรงที่ว่า เอ๊ะถ้าเราทำไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเมื่อเราประเมินไปได้แล้วเนี่ยเราก็จะเจอว่าเอ๊ะ ถ้ามันเกิดลักษณะมันเหมือนเอ๊ะมันมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันมันหมายความว่ามันมันน่าจะไปไม่ไหวอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องก็ต้องตัดใจในการที่จะต้องพูดง่ายคือลาพักผ่อนซะบ้าง
อ๋อ
ง่ายคือปิดสวิตช์ตัวเองสักนิดนึงเอ่อถอดปลั๊กซะบ้างอะไรต่างๆตรงนี้หรือว่าหาโอกาสในการที่จะไป ลักษณะคล้ายๆว่าเป็นเป็นลักษณะของการรีแลกซ์
ฮะ
เพราะนั้นเอ่อเพราะนั้นด้วยในอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น ในลักษณะของการที่จริงอยู่ว่าเออคนมุมานะขยันขันแข็งไม่เคยลาเลยตลอดระยะเวลาในการทำงานอะไรต่างๆนี้ ถ้าเขา balance ของตัวเองได้ดีแล้วมันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าโชคดี
ครับ
ถ้าหากว่าเราไม่ใช้ตัวนั้นเลยถ้าเราเกิดปัญหาอะไรต่างๆขึ้นมาในภายหลังเนี่ยมันกลายเป็นว่า สุดท้ายมันก็กลายว่าเออเราอาจจะทุ่มเทมากเกินไปไหมเพราะฉะนั้นมันอย่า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 เพิ่งไปกล่าวกล่าวหาคนที่เขา ใช้สิทธิ์ในเรื่องของการลาตามตามสิทธิ์เขานะครับว่าก็มีสิทธิ์ลาได้เท่าไหร่ก็มีลาวันลาพักผ่อนได้เท่าไหร่อะไรต่างๆพวกนี้อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาที่ที่เขาพึงจะ ใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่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 พึงจะเป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นห่วงระยะเวลาเหล่านี้เองเนี่ยมันก็จะเป็นห่วงระยะเวลาที่จะถือโอกาสให้เราเนี่ยได้ปรับจูนตัวเองรีทรีตตัวเองพูดง่ายคือสามารถที่จะทำให้เราเองเนี่ยกลับกลับคือเข้ามาสู่ภาวะ
อืม
ที่พร้อมในการที่จะต้องทำงานใน step ต่อไปหรือว่าในความเครียดอะไรต่างๆตัวนั้นต่อไป ได้ด้วยนี่อีกทางหนึ่งนะครับ
ครับ
ประเด็นที่ห้านี่ก็คือตัวอันนี้ก็คงเป็นส่วนที่สำคัญนะครับก็คือว่า เราคงต้องมองนะครับว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยเราเนะเป็นสัตว์สังคมแต่สังคมที่ เล็กที่สุดแล้วก็เหมาะที่สุดก็คือครอบครัว เพราะฉะนั้นเราต้องมีเวลาในการที่จะต้อง อยู่กับครอบครัวเนี่ยให้มากขึ้น นะครับแล้วก็ครอบครัวนี่แหละจะเป็นตัวส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเยียวยาหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆของเรา ตรงนั้นได้ด้วย ในอีกทางหนึ่งใช้เวลาในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้มากขึ้น นะครับเพื่อที่จะทำให้ลักษณะของการที่ถ้าว่ากันตามจริงๆนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ จะทำให้เราเองเนี่ยเราสามารถที่จะระบายในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดมีความเครียดมาจากในเรื่องของที่ทำงานอะไรต่างๆตรงนั้นให้กับครอบครัวอะไรต่างๆของเราได้ได้ช่วยกันดูแลแล้วก็ได้ช่วยกัน เอ่อพูดง่ายคือได้ดูแลลูกดูแลหลานหรือว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ด้วยนี่อีกทางหนึ่งมันก็จะเป็นความสุข ภายในครอบครัวแล้วก็หนุนกลับคืนมาให้ความเป็นอยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม
ต่างลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประการที่หกเนี่ยก็คือ ตัวที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือกระบวนการต่างๆที่ จะต้องมีลักษณะของการที่ถ้าหากว่า มีลักษณะของการที่เรา ทำงานไปสักระยะหนึ่งแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราหมดไฟไป หรือว่าเราดูเหนื่อยๆดูอะไรต่างๆเหล่านั้นอะไรต่างๆพวกนี้เองนี่ก็อาจจะต้อง มีการหยุดนะครับในการที่จะ ตอบสนองกับโลกภายนอกเขาบ้างโดยเฉพาะพวกโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆพวกนั้นแล้วก็ ต้องคำนึงถึงนะครับว่าบรรดาทุกๆวันนี้เองจริงๆเนี่ยโซเชียลมีเดียเองต่างๆพวกนี้เองเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่มันจะทำให้ลักษณะของการที่เรา ปฏิกิริยาตอบสนองของเราเองเนี่ยมันถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ฉะนั้นเราอาจจะต้องปิดในเรื่องของบรรดาอีมงอีเมลหรือว่า ไลน์เลยหรือว่าเฟซอะไรต่างๆตรงนั้นลงไปบ้าง ซึ่งจริงๆตรงนี้เองเนี่ยผมก็ใช้อยู่ในส่วนตัวอยู่นะครับว่าเออในบางช่วงบางเวลาเองเนี่ยเราก็คือเราก็นานๆที สัปดาห์หนึ่งมาเปิดทีเอเฟซสักทีหนึ่งอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
ไลน์ก็อาจจะเพียงแค่ดูเพียงแค่เล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆในแต่ละวันเพื่อที่จะได้มีการติดตามว่า กลุ่มเพื่อนของเราเองอะไรต่างๆของเราเนี่ยไปไปเป็นยังไงอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็พยายามตั้งรหัสอะไรต่างๆตัวนั้นไว้นะครับพวก notification อะไรต่างๆพวกนี้ว่าอย่าให้มันเด้ง มามากนักอาจจะเผื่อไว้สำหรับในส่วนของเบอร์ฉุกเฉินอะไรต่างๆพวกนั้นไว้เพื่อที่จะให้เราได้ได้ดูนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่ตั้งตั้งตั้งเป้าในชีวิตของเราเองนะแล้วก็จัดลำดับความสำคัญอะไรต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่ทำให้
ครับ
เราได้เข้าใจนะครับว่าถึงที่สุดแล้วเองจริงๆเนี่ยเราก้าวมาถึงถึงถึงตรงนี้หน้าที่การงานที่เรามาทำถึงตรงนี้เองเนี่ย มันก็อาจจะดีกว่าในอีกในหลายๆคนนะครับที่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 พูดง่ายคือเพื่อนร่วมงานของเราเองหรือว่าคนที่อยู่ใน
อืม
status คล้ายๆกันกับเราอะไรต่างๆลักษณะอย่างนี้นะครับอย่าไปมองถึงว่าเอออุ้ยคนนั้นเขาแซงหน้าเราไปแล้ว
คนเขาก็ดีคนนี้เขาก็ดี
เออนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆพวกนี้กลายว่ามองตัวเองเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่มันย่ำแย่ไปซะทั้งหมดอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งซึ่งตรงนั้นมันก็จะยิ่งทำให้เราเองนี่เกิดความหดหู่อะไรต่างๆในใจตัวเองนะอันนี้ก็เป็นง่ายๆนะครับในเรื่องของเจ็ดประการที่ที่ผมคิดว่าเออจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆตรงนั้นได้แล้วก็คิดว่า
ครับ อืม
ประเด็นลักษณะแบบนี้เองเนี่ยผมคิดว่าจริงๆเนี่ย สถานการณ์ของของบ้านเราเองเนี่ยถ้าเทียบเคียงกันกับที่มันถูกรายงานจากจากที่ญี่ปุ่นเองเนี่ย
ครับ
ผมมองว่ามันถือถือว่าน้อยอยู่นะฮะ
นะอืม
ก็ยังน้อยอยู่ถ้าถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะครับ พูดง่ายคือไอ้ความหนักหน่วงในเรื่องของการทำงานเพราะว่าจริงๆเนี่ย นิสัยของคนไทยเราเองเนี่ยเราชอบมีความรื่นเริงอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องต่างๆเหล่านั้นเองอะไรต่างๆที่มันดูเครียดดูอะไรต่างๆคุณนี่เราจะเจอลักษณะของการที่จะมีมุกตลกอะไรโผล่เข้ามาแวบๆโผล่ขึ้นมาให้เราให้ให้เราได้เล่นกันอะไรต่างๆตรงนี้ได้ได้อมยิ้มได้อะไรต่างๆนี้ตรงนี้กันบ้างไม่ว่าจะเป็นทางเฟซทางไลน์ทางอะไรต่างๆหรือว่า TikTok อะไรต่างๆก็แล้วแต่ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของความเครียดนะฮะแต่ว่า
ครับ
คนเราเองเนี่ยโดยนิสัยของคนไทยก็จะพยายามที่จะหามุมหามุม <laughs> ฉีกแนวอะไรต่างๆแล้วมาเออตรงนี้เราก็อาจจะเอ่อเพลิดเพลินหรือว่าทำใจตรงนั้นไปบ้างอย่าอย่าไปมองเขาว่าอุ๊ยอะไรว่าทำเรื่อง เอ่อเห็นเห็นเรื่องเอ่อเรื่องร้ายๆเนี่ยเป็นเรื่องเล่นไปได้เรื่องอะไรต่างๆแต่บางทีมันก็ต้องมองในอีกมุมหนึ่งว่าเออมันก็อย่างน้อยที่สุดก็มันก็จะได้ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้ได้คลายกังวลกับความร้ายๆในเรื่องของน้ำท่วมความร้ายๆกับเรื่องของเอ่อความร้อนเรื่องต่างๆพวกนี้ที่มันกำลังประเดประดังหรือมันกระทั่งฝุ่นละอองที่มันที่มันมีอยู่ในทุกๆวันนี้ครับ
ครับครับได้ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ นายแพทย์ดนัย ธีวันดานะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของ Work Balance ทำยังไงให้ เราไม่มีความเสี่ยงหรือว่ามีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับก็ เรียกว่าโรค คาโรชินะครับทำงานจนตายเอาง่ายๆแปลอย่างนี้ แล้วก็วิธีการในการสร้าง Work Life Balance ให้มันพอดีพอดีก็อย่างที่คุณหมอบอกนะครับเจ็ดประการด้วยกันเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของศูนย์การเรียนรู้แห่งชาติ เป็นอย่างไรแล้วก็จะเชื่อมโยงเอกลักษณ์วิถีชีวิตได้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณธรรมรัตน์สุตบุตรผู้อำนวยการสำนักบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ คำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินได้เตรียมนำทรัพย์สินในโซนภาคอีสานออก เอ่อที่รอการขายอยู่นะครับไปจำหน่ายราคาพิเศษในงาน Thailand Smart Money คำถามคืองานดังกล่าวจะจัดขึ้นที่จังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ